สวัสดีครับ ผม Mister Sasaka วันนี้วันหยุดผมมีเรื่องราวมาฝากทุกท่านโปรดติดตามผมนะครับ
ขอนำท่านเข้าสู่การดูแลรักษารถยนต์ ในรถยนต์ Toyota Vios ปี สองพันสาม การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์อัตโนมัติแบบเปิดอ่าง ก่อนเริ่มทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน ให้ท่านตรวจวัด ปริมาณและสีของน้ำมันเพื่อเป็นข้อมูล เมื่อพร้อมแล้วให้ท่านตรวจสอบสภาพทั่วไปและจดจำไว้ ถ่ายน้ำมันเกียร์ออกแล้วปล่อยให้หยด เริ่มถอดน็อตยึดอ่างเบอร์สิบโดยรอบออกให้หมด ทำการตัดประเก็นอ่างน้ำมันเกียร์ ส่วนนี้คือไส้กรองน้ำมันเกียร์อัตโนมัติ ทำความสะอาดแม่เหล็กที่บริเวณก้นอ่างน้ำมันเกียร์ ถอดเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเกียร์ หรือนำไปทำความสะอาด ในจุดนี้ให้ระมัดระวังโอลิงหลุดออกมาแล้วท่านไม่ได้ทันสังเกต ในขั้นตอนนี้ให้ท่านทำความสะอาดประเก็นเก่า แล้วนำประเก็นใหม่มาติดตั้ง การขันน็อตให้ท่านขันด้วยความระมัดระวัง แล้วตรวจสอบการขันน็อตยึดก้นอ่างให้ครบทุกตัว สุดท้ายให้ท่านขันน็อตถ่ายน้ำมันเกียร์ให้แน่น ขั้นตอนนี้ให้ท่านเติมน้ำมันเกียร์ใหม่ ในปริมาณ สามจุดเจ็ด ลิตร น้ำมันเกียร์เป็นชนิดไทป์โฟร์ หลังจากการวิ่งทดสอบแล้วทำการวัดน้ำมันเกียร์อัตโนมัติ อีกครั้ง ให้ระดับน้ำมันเกียร์ อยู่ในช่วงขีดฮอต
สวัสดีครับ ผม Mr.ZAZAKA ขอให้ท่านมีความสุข กดติดตามกันนะครับ